สวัสดีค่ะเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีสไตล์นะคะ เราพาเพื่อน FC มาอยู่ที่ บ้านคลองสานนะคะ อำเภอ ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เรามาเยี่ยมลูกชายกับลูกสะใภ้นะคะเพื่อน ก็ มาชมบรรยากาศ แถวนี้ก็มีแต่ป่ายางเลยนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศแถวนี้นะคะ เราเห็นผักสลิด สวยงามมากเลยเพื่อนๆว่าจะพาไปเก็บผักสลิดกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแถวนี้ก่อนนะคะ เราจะพา FC ไปดูไก่ชนนะคะโอ้ นะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC เราเห็น ผักขะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักขะแล้วก็จะไปเก็บผักสลิดนะคะ ให้ดูบรรยากาศ นี่ มาอยู่ใกล้แล้วก็ต้องขอโทษ FC ด้วยนะ ว่าไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ไม่มีสัญญาณเลยนะคะ สัญญาณเน็ตก็ไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลาะเก็บผักนะเพื่อนวันนี้ คือ แถวนี้ ผักเยอะนะคะ เดี๋ยวดูว่ามันมีผักขะหรือเปล่า นะคะบ้านนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ อันนี้นะคะ อยู่กลางดงเลยนะคะเพื่อน โน่นก็จะมี ป่ายาง และก็ปาล์มนะคะ เพราะว่าแถวนี้เขาจะปลูกยางกันนะคะ เราให้ดูบริเวณก่อน เราเห็นผักสลิดไว้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักสลิด แต่เรามาเก็บผัก ชะอมก่อนนะคะเพื่อนๆ เห็นชะอมแล้วไม่รู้จะมียอดหรือเปล่า นี่นะคะ โหอยู่สูงมาก เก็บผักชะอมนะคะ มาอยู่บ้านแม่ดองนะคะ บ้านลูกสะใภ้นะคะ FC เดี๋ยวเราเก็บผักชะอมก่อนเดี๋ยวเราจะไปเก็บผัก สลิดนะคะ ดอกผักสลิด เขาอยู่สูงมากเลยนะคะ เป็นหนามด้วยนะคะ FC โน่น เราไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะเพราะว่า มาอยู่บ้านลูกสะใภ้นะคะเพื่อน คลื่นก็ไม่ค่อยมี ลำบากมากเลยนะคะ FC ยังไม่มีคลิปลงเลยโอ๊ยโอ๊ย ก็ แถวนี้ คลื่นก็จะใช้เป็นพวกทูนะคะ พอดีของ SAS ก็ จะ ไม่มีสัญญาณเลยนะคะ เราเก็บผักชะอมนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะ ลูกชายบอกว่ากินน้ำพริกอีกแล้วแม่ นะคะ นี่ผักชะอมนะคะ ค่ะเพื่อนๆชะอมสูงมากเลยนะคะ ไม่มียอดเลยนะคะมีนิดเดียวนะคะ ไม่ได้ตอบเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีเน็ตนะคะเพื่อน อย่าว่ากันนะคะเดี๋ยวแอดกลับสุรินทร์ก่อน จะไปตอบ FC ให้นะคะ ก็ ฝากชมคลิป ของเราด้วยนะคะเพราะว่า โทรศัพท์ เครื่องเดียวเน็ตใช้ไม่ได้นะคะแถวนี้ เก็บชมแค่นี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักสลิดต่อนะคะ นี่ ถ่ายบริเวณให้ชม นี่ เราก็จะเห็นเห็ดนี้ด้วยนะคะ นี่ เห็ดตะโป๊ะนะคะนี่ ดู เดี๋ยวเราเดินเดินนะคะไป อันนี้ก็จะเป็น ป่าปาล์มนะคะเพื่อนๆ เราเห็นอยู่ตามถนนก็จะเดินไปนะคะ อันนี้ก็ มันไม่มีสัญญาณนะคะ FC เราก็ไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปเราก็เลย ถ่ายรอบๆบ้านให้ชมนะคะบริเวณให้ชม นี่นะคะป่ายางเขาก็จะกรีดยางกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ FC นี่ก็จะเป็น ยางพารานะคะเขาก็จะกรีดยางกัน ปลูกยางปลูกปาล์มนะคะ ปลูกลำไยปลูกเงาะ ก็เพราะว่าแถวนี้มัน ที่สูงแต่ว่ามันเหมือนกับปลูกอะไรก็ได้กินนะคะเพื่อน สวนยาง เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่เรามาเห็นแล้วนะคะ เราเห็นผักสลิดไว้เราจะมาเก็บผักสลิดนะคะ นี่ ผักสลิดภูสิงห์นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไป ต้มเย็นนี้นะคะนี่ สวยมากเลยนะคะเราเห็นผักสลิดสวยนะคะ FC นี่ เก็บผักครับเก็บผักมาเก็บน้ำกันได้จ้า ผักสวยๆเลยนะคะนี่ FC สวยๆ ผักสลิดนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะ ต้มชิมน้ำพริกเย็นนี้นะคะเราเก็บยอดมันนะคะ เราไปกินครั้งหนึ่งแล้วนะคะเพื่อน FC อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะนี่ อันไหน มีดอกมันด้วยนะคะ เต็มเลยนะคะ FC เดี๋ยวเราใส่ถุงก่อน ผักสลิด แล้วมีเครือตดหมาด้วย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาที่เฉพาะเก็บได้นะคะ FC เก็บเอาแต่ยอดมัน เดี๋ยวเราไม่เก็บเยอะนะคะเดี๋ยวเราเก็บพอได้กินนะคะเพื่อน เห็นมันสวยนะคะ นี่ยอดเต็มเลยนะคะ ยอดผักสลิด วันนี้มี การเผาศพ เราไม่กล้าเข้าไปนะเพื่อน ไม่ เกรงใจเจ้าภาพเขาเลยไม่ได้เข้าไปถ่ายเป็นเผาศพแบบโบราณนะคะเรา ไม่ได้ กล้าเข้าไป เดี๋ยวเราจะเก็บเอาแต่ดอกมันนะคะเพื่อนๆดอกผักสลิดนะคะ นี่นะคะ นี่ นะคะ เก็บดอกสลิด เห็นไหมคะพี่ มีดอกมียอดพันกันอยู่กับตดหมานะคะแล้วก็เอายากด้วยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปตรงใหม่ นี่ ตรงนี้สะอาดนะคะเพราะว่าเขาอยู่ข้างรั้วข้างทางนะเพื่อน สะอาดดี นะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราไม่เก็บเยอะกลัวไม่มีใครทานด้วยกับเรานะคะ นู่นดอก ผักสลิดสวยมากเลยนะคะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราจะเก็บเอาดอกสลิดนะคะเพราะว่าข้างในมีเสียงเพลงเดี๋ยวมันได้ยินเสียงเพลงมานะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะ ก็พามาเก็บผักนะคะเพื่อน FC นะคะ แล้วก็เที่ยวชมบริเวณ บ้านคลองสานนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่เบื่อนะคะ FC ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ออกไปถ่ายคลิป เพราะว่าเกรงใจมาอยู่บ้านเพื่อนด้วย ก็ถ่ายเอาใกล้ๆบ้านก็พอนะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC เราจะเก็บเอาตรงนี้เราก็จะพอแล้วนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles ก็พามาเก็บ ชมบริเวณแล้วก็เก็บผักนะคะเพื่อนๆ FC แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะไม่เบื่อนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ เราไม่ได้อยู่ที่สุรินทร์นะคะ เรามาที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะถ่ายบริเวณ แถวๆเก็บผักเก็บอะไรให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ นี่ก็ชมบรรยากาศนะคะ ไปนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนคงจะให้การต้อนรับให้การสนับสนุนช่องของเราต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่มาชมคลิปของเรามีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ FC ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ